แต่จะว่ายังไงดีล่ะ ที่เนี่ยบรรยากาศแตกต่างไปจากเมดคาเฟ่เลยนะ
เมดคาเฟ่เหรอ
ฮะเอ้ยเอ๊ะ
เคยไปเหรอ
เออฮางิเคยชวนไปนะแค่ครั้งเดียวนะ กินข้าวห่อไข่ เสร็จแล้ว ก็กลับทันทีเลย
อืม
คุณซูโอ
อยากให้กินข้าวห่อไข่ของร้านเราด้วยจัง
เอ๊ะ
ขอจานหนึ่ง
นี่เลยครับผมเชิญครับ
ไหวไหวโพด
เอ้า ถือซอสมะเขือเทศไว้สิ
เออเออเออฉันฉันเหรอ
เอาละนะ
ฮะ เออ
<laughs>
ว่ามาไม่ใกล้ไปหน่อยเหรอครับ
ที่ร้านของเราปกติก็บีบซอสมะเขือเทศด้วยกันน่ะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิ
อ้าวโทคิวะคุงจำไม่ได้แน่นนะ
เอ๊ะ
ถ้าสั่นแบบนี้ก็ทำไม่ได้สิ
เออ
เดี๋ยวฉันจะเป็นฝ่ายนั้นให้เองนะ
เอ๊ะ เออเอ๊ะ
ไหวไหม
หลังจับขวดซอสมะเขือเทศไปก็จับอะไรไม่ได้เลย
วันนี้สโอนะลุกแรงจังเลยนะ
งั้นเหรอ แต่เขียนได้สวยเลยล่ะ นี่ไงดูสิ
ฮะ คุณสุโอ นี่นี่มัน
หืม
ฮะ
โมเอะโมเอะคิว ระหว่างฉันกับคุณเมด ใจเต้นกับคนไหนมากกว่าเหรอ
เออ กับกับกับคุณสุโอครับ
<laughs>
มันเหมือนมีความแค้นอะไรกันเลยททำไมล่ะ